นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 41 นะหน้า 41 เนี่ยเขาจะให้คำศัพท์มาในต้นไม้ใช่ไหมคะ นักเรียนเห็นในต้นไม้ไหม ในต้นไม้จะมีคำศัพท์อยู่นะคะ เห็นไหมเดี๋ยวคุณขยายเนาะ มันแตกแล้ว ในรูปต้นไม้นี้นะคะ family ของเราจะมีใครบ้าง มีตัวเราเองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มี ต่อไปจะมี father แล้วก็จะมี brother ใช่ไหมคะ แล้วก็ sister grandfather แล้วก็ mother แล้วก็ grandmother นะคะ แล้วก็เขาให้นักเรียน เอามาใส่ในนี้ค่ะ ใส่ในบ้านหลังนี้เป็น big family นะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ ส่วนบ้านหลังสีฟ้าตรงนี้จะเป็น small family ครอบครัวเล็กนะคะ ครอบครัวของนักเรียนเป็นครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็ก นักเรียนก็เอาคำศัพท์ที่อยู่ในต้นไม้เอามาใส่ในบ้าน แล้วแต่หลังไหนของนักเรียนเป็นบ้านหลังใหญ่หรือบ้านหลังเล็ก นักเรียนก็เลือกมาใส่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวนักเรียน เลือกมาเลือกคำศัพท์แล้วก็มาใส่เลย มาใส่ได้เลยนะคะ ธนาวุฒิ ได้ยินไหมคะ ทำถูกไหมเอ่ย อัฟวานทำถูกไหม ทำถูกไหมคะ อดีฟ ไม่ลงมือทำตอนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราทำพร้อมๆกัน ครอบครัวของนักเรียนเป็น big family or small family นักเรียนก็เลือกได้เลย ถ้า big family เป็นครอบครัวใหญ่ นักเรียนก็ใส่ในครอบครัวใหญ่เลย ครอบครัวใหญ่ก็จะมีปู่ย่าตายาย หรือไม่ก็คุณอา คุณลุงแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่พี่น้องของเราแล้วก็ตัวเราเอง แต่ถ้าเป็น small family เป็นครอบครัวเล็กๆ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องแล้วก็ตัวเรา จะเป็น small family ก็คือครอบครัวเล็กๆของเรา เราเลือกได้เลยนะคะ ครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่แล้วแต่เลย นักเรียนก็เลือกคำศัพท์มาใส่ลงในบ้านเลยนะคะ แล้วแต่เลยจะเป็นบ้านหลังสีเหลืองหรือจะเป็นบ้านหลังสีฟ้าก็ได้นะคะ วันเลือกคำศัพท์ที่อยู่ในต้นไม้อะค่ะ เลือกคำศัพท์ที่อยู่ในรูปต้นไม้อะหน้า 41 แล้วก็เลือกคำศัพท์มาเติมลงในช่องในบ้านตรงนี้ค่ะ เข้าใจไหม เข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนถามได้เลยนะคะ เข้าใจก็สามารถทำได้เลยนะคะ โอเค ต่อไป ยังไม่เสร็จใช่ไหม เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือหน้า 43 เดี๋ยวเรามาตอบคำถามพร้อมๆกัน ให้เลือกตอบ A B หรือ C ให้นักเรียนกากบาทได้เลยนะคะ เขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้อง เสร็จหรือยังคะริฮัมเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะนายฟ้าเสร็จหรือยังคะ Have you finished? เสร็จแล้วนะคะ ฟาเดียรัตนดากุลเสร็จหรือยังคะ หน้า 41 ค่ะ เมื่อกี้หน้า 41 หน้า 41 ค่ะนักเรียน ค่ะ หน้า 41 จะมีคำศัพท์อยู่ในต้นไม้นะคะ จะมีคำศัพท์อยู่ในต้นไม้ เกี่ยวกับครอบครัวนะคะ จะมีคำว่า father จะมีคำว่า me จะมีคำว่า brother brother ผมสีเหลืองๆนะคะ คนนี้ father คนนี้ me ตัวเราเอง ส่วนคนนี้ brother ก็คือพี่ชายหรือน้องชายนะคะ ส่วน คนที่แก่ๆ คนนี้จะเป็น grandfather ก็คือคุณปู่ หรือคุณตานะคะ ส่วนคนนี้จะเป็น sister sister พี่สาวหรือน้องสาว ส่วนข้างล่างตรงนี้จะเป็นคุณยายแก่ๆ ใส่แว่นตาจะเป็น grandmother grandmother ก็คือคุณย่าหรือคุณยายนะคะ ส่วนผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีเหลืองคนนี้จะเป็น mother ก็คือคุณแม่คำศัพท์นะคะ ให้นักเรียนเลือกแล้ว นักเรียนเอาคำศัพท์เหล่านี้มาเติม บ้านหลังสีเหลืองจะเป็น big family นะคะ ครอบครัวใหญ่ หรือครอบครัวของนักเรียนจะเป็น small family ครอบครัวเล็กนักเรียนสามารถเลือกคำศัพท์ที่อยู่ในต้นไม้มาเติมลงในบ้าน บ้านใดบ้านหนึ่งนะคะ จะเป็นบ้านหลังสีเหลือง หรือจะเป็นบ้านหลังสีฟ้าก็ได้ ค่ะ นักเรียนเอาคำศัพท์นี้เติมลงในบ้านได้เลยนะคะ เอาคำศัพท์เติมลงทั้งหมดเลย หรือนักเรียนจะเพิ่มเติมเป็น ant ทำกี่ข้อยังไงคะ คำศัพท์มีทั้งหมดกี่คำคะ นักเรียนเลือกคำศัพท์แล้วมาเติมลงในบ้านได้เลยนะคะ จะเป็นบ้านหลังสีเหลืองหรือบ้านหลังสีฟ้าก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ ยัง โอเค คนที่เสร็จแล้วรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ คนที่เสร็จแล้วนักเรียนเปิดหนังสือหน้า 43 พลางๆก็ได้นะคะ เปิดหนังสือหน้า 43 พลางๆนะคะ หน้า 43 เนี่ยให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาททับหน้าคำตอบที่คิดว่าถูกต้อง ข้อ A ข้อ B หรือข้อ C นะคะ เดี๋ยวฟังครูนาจะอ่านโจทย์ให้ฟัง เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เลยค่ะ อีซานเสร็จหรือยังคะ ยังใช่ไหมคะ อีซานทำถูกไหมคะ ทำถูกไหม ถูกใช่ไหมคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดหนังสือหน้า 43 ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงนักเรียนค่อยไปเขียนเพิ่มเติมย้อนหลังนะคะ <coughs> หน้า 43 นะคะ เปิดหนังสือหน้า 43 มาดูข้อที่ 1 นะคะ ถ้านักเรียนต้องการถามว่าบุคคลในภาพที่นักเรียนถือ ขออภัยนักเรียนด้วยนะคะ ถ้านักเรียนต้องการถามว่าบุคคลในภาพที่นักเรียนถืออยู่ในมือนี้คือใคร นักเรียนควรพูดว่าอย่างไรนะคะA who's this B who's that C who are you ถามว่ายังไงคะ รูปที่สมมุติว่ารูปที่นักเรียนถือมาหนึ่งรูปใช่ไหมคะ รูปที่นักเรียนถือมาหนึ่งรูปแล้วนักเรียนต้องการถามว่าคนนี้คือใครควรพูดว่าอย่างไร A who's this B who's that C who are you A B หรือ C คะA เก่งมากอารยา A นะคะ กาเสร็จหรือยังเอ่ย กาเสร็จแล้วนะคะ แค่กากบาทเองนะคะ แค่กากบาทเอง ข้อที่2นะคะ ข้อที่2ถ้านักเรียนต้องการตอบว่า เป็นภาพของคุณพ่อควรพูดว่าอย่างไร ถ้านักเรียนต้องการตอบว่าเป็นภาพของคุณพ่อควรตอบว่าอย่างไร A That's my father. That's my father. B Yes it is. C No it isn't. ตอบยังไงคะ A B หรือ C คะ เก่งมากอดิฟเก่งมากครับ ถูกต้องค่ะ A สุลฟายูโซเข้ามาแล้วนะคะ มีใครเข้ามาเพิ่มเติมอีก ฟาฟา ฟาฟามีหนังสือไหมคะ มีนะคะ ฟาฟาเปิดหนังสือหน้า 43 ค่ะ หน้า 43 นะคะ เจอหรือยังคะฟ้าฟ้าเจอหรือยังคะ เจอแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนอยู่ข้อ 2 แล้วนะคะ ข้อ 2 เดี๋ยวครูนาทวนใหม่อีกรอบนึงนะคะ ถ้านักเรียนต้องการตอบว่าเป็นภาพของคุณพ่อควรตอบว่าอย่างไร A That's my father. B Yes, it is. C No, it isn't. ตอบข้อไหนคะ A B หรือ C คะA นะคะ ตอบ A เก่งมากค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ มาดูข้อที่ 3 ต่อนะคะ ถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่าเป็นภาพของคุณแม่ ของเพื่อน ถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่า เป็นภาพคุณแม่ของเพื่อนใช่หรือไม่ควรถามอย่างไร เหมือนนักเรียนไม่แน่ใจว่าคนนี้ใช่คุณแม่ของเธอหรือเปล่า แบบนี้นักเรียนจะใช้คำถามว่าอย่างไรนะคะ ข้อ A Who's that? ข้อ B Is that your mother? ข้อ C This is your mother. A B หรือ C คะ B ค่ะ เก่งมากค่ะในฟ้า อนันต์เข้ามาแล้ว อนันต์เพื่อนอยู่ข้อ 3 แล้วค่ะ หน้า 43 ค่ะ อนันต์เปิดเจอหรือยังคะ ย่อหน้า 43 แล้วค่ะ เดี๋ยวครูนาค่อยทวนใหม่อีกรอบนะคะ ตอนนี้ทำข้อ 3 ไปก่อนนะคะ ข้อ 3 ถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่าเป็นภาพของคุณแม่ของเพื่อนใช่หรือไม่ควรถามว่าอย่างไร เหมือนนักเรียนไม่แน่ใจว่าคนนี้ใช่คุณแม่ของเพื่อนหรือเปล่า นักเรียนจะถามเพื่อนว่าอย่างไร A Who's that? B Is that your mother? C This is your mother. A B หรือ C คะB นะคะ B ต่อไป ข้อที่ 4 นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะข้อ 4 ต่อนะคะ Is that your grandfather? Is that your grandfather? เหมือนในรูปภาพเป็นรูปของใครก็ไม่รู้และไม่แน่ใจว่าเป็นรูปของใครใช่ไหมเขาก็เลยใช้นิ้วถามว่า Is that your grandfather? แล้วคำตอบควรจะเป็นอย่างไร A Yes, it is. B No, it isn't. C It's my grandfather. A เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อ 5 ต่อนะคะ ข้อ 5 ต่อ ข้อ 5 นะคะ เขาเว้นวรรคไว้ข้างหน้า เราควรจะเติมคำอะไรลงไปนะคะ ตามหลังด้วย your brother แล้วก็คำตอบเป็น yes it is เราควรจะเติมอะไรลงไป A what is your brother ข้อ B this is your brother ข้อ C is this your brother ยังไงคะ A B หรือ C คะ คำถามค่ะลูกคำถาม คำถามที่เราตอบ yes no yes no ครูนาเคยบอกแล้วว่า yes no ขึ้นต้นด้วยอะไรคะ What is หรือ this is หรือ is this คำตอบข้อนี้ก็คือข้อ C นะคะ is this นะคะ Is this your brother? Is this your brother? นี่คือพี่ชายของเธอใช่ไหมคำตอบเป็น yes it is สังเกตที่คำตอบนะคะคำตอบเป็น yes no เดี๋ยวคาบถัดไป เดี๋ยวคาบต่อไปครูนาจะมาเพิ่มเติมตรงนี้ให้นะคะ โอเค ข้อที่ 5 เสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนตอบว่าอะไรคะ C นะคะ C นะคะ ไม่ใช่ B ค่ะ C นะคะ C cat C cat นะคะ โอเคค่ะ C cat นะคะ ต่อไปเปิดหน้าต่อไปหน้า 44 นะคะ ข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 ข้อ 6 ต่อไปนะคะ ทีมกับบ๊อบ ทีมกับบ๊อบ ทีมถามว่าอะไร คำถามที่ทีมถามว่าอะไร บ๊อบถึงได้ตอบว่า this is my sister มาฟังคำถามกันนะคะ ข้อ A ถามว่า who's this? Who is this? B ถามว่า is this your sister? Is this your sister? ข้อ C what's this? What's this? คำถามควรจะเป็น A B หรือ C คะ สังเกตที่คำตอบนะคะ สังเกตที่คำตอบ คำตอบไม่ใช่ yes no นะคะ คำตอบไม่ใช่ yes no นะคะ ถ้าคำตอบเป็น yes no นักเรียนต้องขึ้นต้นด้วย is แต่นี่คำตอบไม่ใช่ yes no นะคะ ถามว่าอะไรเอ่ย เขาถามว่านี่คือใคร คนนี้คือใคร คำถามควรเป็น Who is this นะคะ Who's this? ข้อ A นะคะคำตอบข้อ 6 นะคะ ข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ข้อที่ 7คำศัพท์ในข้อใดหมายถึงคุณแม่ของคุณพ่อ คำศัพท์ในข้อใดหมายถึงคุณแม่ของคุณพ่อ คุณแม่ของคุณพ่อแสดงว่าเราเรียกว่าอะไรคะ คุณแม่ของคุณพ่อแสดงว่าเราเรียกอะไรคะ เราเรียกว่าอะไรคะ คุณย่าหรือ คุณย่าหรือคุณยายคะ คุณย่านะคะ คุณแม่ของคุณพ่อเราเรียกว่าคุณย่า ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร A a mother B a grandmother C a grandfather B นะคะ a grandmother เก่งมากค่ะ ข้อ B นะคะ โอเค เสร็จหรือยังคะ Have you finished? ข้อ 8 นะคะ ข้อ 8 แล้วนะคะ ข้อ 8 คำศัพท์ในข้อใดหมายถึงน้องชาย คำศัพท์ในข้อใดหมายถึงน้องชาย A a sister B a brother C a father A B หรือ C คะน้องชายค่ะ น้องชายB นะคะ B อ่านว่ายังไงคะ อ่านว่ายังไง Brother เก่งมากค่ะ brother นะคะ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ข้อ 9 นะคะ ไปที่ข้อ 9บุคคลในข้อใดมีอายุน้อยที่สุด บุคคลในข้อใดมีอายุน้อยที่สุด A a father B a grandmother C a sister คนไหนอายุน้อยที่สุด ข้อไหนคะ C นะคะ a sister ข้อใด ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 10 นะคะ ข้อ 9 นักเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะข้อ 10 ต่อนะคะ ข้อ 10 ต่อ ข้อใดสะกดถูกต้องทุกคำ ข้อใดสะกดถูกต้องทุกคำ Can you spell that? นักเรียนสามารถสะกดได้ไหม สะกดถูกต้องทุกคำนะคะ A a sister S I S T H E R sister ต่อไปคำต่อไปคำว่า a brother B R O T H E R a brother ข้อ A sister กับ brother สะกดถูกไหม ข้อ B father father กับ sister father F A T H E R father แล้วก็ sister S I S T E R sister ถูกไหม ต่อไปข้อ C นะคะ mother M O T H E R mother ต่อไปคำว่า sister S I S T H E R sister คำไหนถูกเอ่ย A B หรือ C คะที่สะกดถูก เก่งมาก <laughs> ใครตอบข้อ A บ้างคะ มีไหมคนที่ตอบ A ใครตอบ C คะ ใครตอบ C มีไหม คำตอบคือข้อ B เก่งมากค่ะ เก่งทุกคนเลย โอเค เสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งในกลุ่มการบ้านด้วยนะคะ เสร็จทุกคนแล้วใช่ไหมคะ หน้า 44 นักเรียนเสร็จหรือยังหน้า 41 นักเรียนเสร็จหรือยังคะ ถ้าไม่เสร็จนักเรียนไปทำต่อนะคะคนที่ยังไม่เสร็จนักเรียนไปทำต่อนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งในกลุ่มการบ้านให้คุณครูนะคะ โอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์